ออมสินกินหมดไปกี่ชามนะ
สามชาม
สามชาม ครับ
ไม่ได้กดอัดนี่ มาดูหน่อย
อ่ะแม่อัดอยู่ กินหมดไปกี่ชามเราอ่ะ
สองชาม โอเค
ผลงานสตังค์เป็นครั้งแรกที่กินหมดไปสองชาม เพราะว่าชามมัน ชามเล็กชามใหญ่ ก๋วยเตี๋ยว
เล็กกลางใหญ่
ก๋วยเตี๋ยวเลือกชามเล็ก
เอางี้ดีกว่า เล็กกลางใหญ่
เออ ชามเล็ก ชามเล็กหมดไปสามชาม อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
สตังค์อิ่มเปล่า อิ่มไหมครับ อ๋อ ดึงหน้าด้วย ไม่ได้ดึง มันตึงเอง เดี๋ยวจะเห็นแม่ติ๋วอีกแล้ว เห็นแม่ติ๋วอีกแล้ว อ๋อ แม่ติ๋ว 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 แม่ติ๋ว